มื้อนี้เขาเจ้าจัดร้านแล้วแล้วก็เขาเจ้าเปิดแล้วก็รถเยอะมากนะคะ เราก็เลยมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาเบิ่งว่ามื้อนี้จะได้หยังแหน่ มาตามหาไอเดียในการแต่งบ้าน เราจะไปแต่งระเบียงหลังบ้านกันนะคะ
This one good, but too big.
อันนี้เหรอ
It is good for laughing.
แม่แม่จ๋าอยากได้เก้าอี้นอน อันหนึ่งอยู่ที่ระเบียงบนบ้านนะคะ ระเบียงห้องนอนของเรานะคะ อันนี้ดีกว่าไหมนี่ป้า
See, see, I can
เออ แต่ว่ามันยาว เกิน
Cannot don't work for me.
อือฮึ
laugh a little
นอนดีไหมลูก ดีไหม
It's
<laughs> โอเค ระวังเสื้อหนูเปื้อนนะนั่น อันนี้ก็ได้เด้อนี่ป้าพระเจ้า ฉลองเปิดร้านใหม่ ซื้อร้านข้าเจ้านะคะ อยู่ตรงนี้เลยถนน
This one, I have
แถวบ้านของเรานะคะ
light. It's good.
อ่าฮะ ดูไอเดียก่อน มาหนูเข้าไปข้างในลูก ไปดูข้างในกัน
Green.
หืมอันนี้เหรอ
This one.
อันนี้ก็ดีนะ เพราะว่าเวลาฝนตกก็จะ คือถ้าฝนสาดเนาะ เปียกก็จะได้ไม่มีปัญหาไง
Grau.
ถ้าใช้ ถ้าเอาไม้นะไม้จะมีปัญหาเวลาฝนเปียก นี่ เลือกสีเหลืองนะคะ แต่ว่าแม่จ๋าว่าสีนี้ก็สวย ดูวิวข้างนอกสวยจังเลยนุ่น พายุมา เขาบอกว่าฝนจะตก
This one better, huh?
อือฮึ
This one you can put something here and here length.
Many things yes
This better than that.
อือฮึป๊า ป๊าบอกเปลี่ยนใจ
Or what?
แต่ว่าอันนี้ก็ได้เพราะว่าเขาใช้งานได้เยอะกว่า แล้วราคาเท่าไหร่
Good.
ราคาสี่สิบยูโร
You can put here and you can
ป๊าป๊าว่าดี กว่าอันนั้น
drink here and eat and something what you want.
Mama, this time.
อันนี้ก็คือแขวนข้างฝานะคะนี่ เป็นแบบไม้กับแบบเหล็ก
Ja, schau mal.
อเล็กซ์ คูคู โอเค ตกลงเอาอันนี้นะคะ มาทางนี้ป๊าป๊าดูผ้าม่านก่อนเลยเลย
Everything.
Everything break, tell me.
Na?
โคมไฟสวยจังเลย
Leider Tennisball. Tennisball.
โอเค คู่ละ นั่งก็ได้นอนก็ได้ เอาให้ป๊าป๊าลอง อ่ะฮะ good โอ้ โอเค
What the heck are you?
จะใส่รถได้ไหมนี่
Zum
ตอนนี้เขาก็กลับถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ ซึ่งสิ่งที่เขาได้มากะนี่เป็นเก้าอี้เนาะ แต่ว่าอันนี้คือเป็น แม่จ๋าซื้อมาเมื่อวานนะคะ ที่ไปช้อปปิ้งกับน้องอเล็กนะคะแม่จ๋าซื้อมาเมื่อวานเนาะ
Nimmst du an, wo Papa?
เป็นจุดเทียนนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสั้นเนาะที่ป๊าป๊าซื้อเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เป็นเก้าอี้นะคะแม่จ๋าคิดว่าจะตั้งมุมนี้แหละ
Camilla!
เดี๋ยวเบิ่งดีไซน์เบิ่งว่าสิได้แบบไหนนะคะ
Zwei mehr.
ตอนนี้ลมเย็นดีมากนะ คะ
Na, nu nicht.
อันนี้ก็เป็นผ้า อันนี้เป็นเก้าอี้ตัวเก่าที่เรามีอยู่เนาะ
Ja?
Wieder?
ก็ประมาณนี้ แล้ว ชั้นแขวนแม่จ๋าว่าสิแขวนตรงนี้นะคะ
Ja, du sagst.
ก็ ประมาณนี้เนาะ
Ja, schon kaputt.
เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเขาจะจัดไอ้แบบไหนนะคะ แต่ตอนนี้ป๊าป๊าดื่มกาแฟเสร็จยัง Coffee finish ยัง
Mhm.
โอเค ลงมือทำกันต่อ เอา ช่วยกันช่วยกัน บาดมือบ่
No.
โน โอเค กำลังประกอบสั้นวางของนะ คะ
Schau erst mal da an.
นี่ เขาก็จะมีคู่มือให้ก็จะประกอบตามคู่มือเขาแหละนะคะ
Durchschauen. Durchholen. Damit der aufsammeln, dann aufsammeln.
อยู่นี่ก็คือแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่เราซื้อมาเขาก็ต้องเฮ็ด
Nein, wenn da mal Buchstaben umschaut.
เองประกอบเองนะคะ
C.
Ja, Baba, was du machst du?
Da, nein.
Aber machst du denn?
Nein, nicht so ein.
สั่งหน่อยสั่งไง
Aber
So ein, so ein.
โอ้เร็วๆฟ้าร้องแล้วเร็วๆเดี๋ยวฝนตก ตกยังหนูฝนตกยัง
Yes.
เย็ดอะไรล่ะเสียงฟ้าร้อง ฝนยังไม่ตกเมื่อกี้ลงเม็ดหน่อยนึงหายไปละ ขอให้ตกมาเถอะเพราะว่าแม่ยังไม่ได้ลดผักวันนี้ เอาช่วยกันจับช่วยป๊าป๊า
Wo noch?
Do? Na, Messi. Na, schon mal leider mein Hand.
Christine?
ท่านั่งสิดูท่านั่งสิ หุบขาหน่อย ขาน่ะหุบหน่อย อือหือ
Du bist da.
เอาเอาเอาใช้มือเป็นค้อนตีตะปูค้อนตอกตะปูตีมือน่ะ ระวังนะ อือหือ ฝนตกแล้วเย็นดีจังเลย
This one.
Gib mal.
So, Pfeil. Der Pfeil da zum Papa.
Das guckt keiner.
Wo ist der Pfeil? Da musst du schauen, da ist der Pfeil. Da.
Ja, hab ich schon so.
Nicht so wie drucken.
Der Hammer, ich brauche Hammer.
ฮัมมาอยู่ไหนหนูไม่ได้เอามาไปเอามาไปอยู่ตรงไหน
Diese Hammer.
อ่าด้าม
This one.
ด้ามอะไร ด้าม
Na, der geht ja nicht. Der habe ich schon doch, ich brauche nur der Hammer.
So.
โอ้ใส่ง่ายจังเลย ลงล็อกแล้ว อือหือ เอาขันขัน ขันน็อตช่วยป้าป๋าหนู ข้างโน้น
Papa.
ไอ้หนุ่มผมยาว
Ram bam bam.
And here.
ระวังตอกหัวปมือป้าป๋าเด้ โอเค เอาใส่โอเค ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว บรรยากาศดีจังเลย เย็นดี จังเลย
They don't come to me, look.
ฮะ
They don't come to me when,
อ่าฮะ
when, I, when I be,
ฝนลิ้นมันมาสาดดอกลูก ถ้าลมมาน่ะ ลม มาแรงๆฝน
it's when I, when I've been here, I've been here before.
สาด โอเค ใครจะนอนข้างนอกวันนี้ ใครจะนอนตรงนี้
Alex.
อเล็กซ์ลาเฟนเฮีย
Mm-hmm, what?
alone
Mm-hmm.
good boy
Papa, ich brauche Hammer.
นอนคนเดียวได้เลยวัน นี้
Wo ist dein Hammer?
อือฮึโอเค จับช่วยป๊าป๊านะลูก จับช่วยป๊าป๊าข้างหลังหนูน่ะอ่าฮะ จับช่วยป๊าป๊าอือฮึ good perfect หนูหาอะไร ฮะ
Hammer.
ก็อยู่กับป๊าป๊านั่นไง
Now where?
เฮีย
What? Where? Where?
นี่ไงป๊าป๊าขันอยู่นี่ ก็ยังว่าไอ้ค้อนตอกตะปูน่ะหนูไม่ได้เอามา ก็ใช้อันนี้แทน หนูจะ มองหาอยู่ไหน
Gib mal.
มันไม่มี เออ ใช้อันนี้แทน เพิ่นถามหาค้อนตอกตะปู เขาบอกไม่ได้เอามา ก็ใช้อันนี้แหละตอกแทน เออ เคาะเบาๆ อือหือ ฮัมมาฮัมมาค้อนตอกตะปูนะคะบ่มีค้อนตอกตะปู อือหือ อย่าเคาะลูกอย่าเคาะไม่เอา เก็บของเล่นหนูเนี่ย
No.
So.
อืม หันหน้ามาทางนี้สิป๊า
This is a Schrauber.
Wo ist? Der ist zu groß.
Oh, kann kein Problem, das ist sehr groß.
Problem สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน เร็วๆ เบิ้งตุ๊ดตุ๊ดสวัสดีครับ
Da, da.
โอเค อ่าฮะ
That one first.
อ่า
Okay, over there.
อือฮึโอเค yes good อืม perfect Alex เสร็จแล้วเสร็จแล้วเช้าสวยเปล่า
So if you want, I can make this one.
อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะประกอบอีกอันหนึ่งเนาะ แต่ว่าบ่แน่ใจว่าจะเฮ็ดได้บ่เพราะป๊าป๊าว่า อ่า ต้องมีน็อตยาวๆนะคะ ซึ่งผนังตรงนี้จะยาว ต้องเจาะเข้าไปอีกลึกนะคะก็เดี๋ยวเบิ่งว่าจะเฮ็ดได้บ่นะคะ ถ้าบ่ได้ก็คือต้องไปซื้อน็อตยาวๆมาใหม่นะคะ ไม่เปียกไหมมามากางร่มให้แล้วนี่ พอได้ไหม โอเคเปล่า
Yes, but not for me.
โอเค
That's just but for me too.
อือฮึฝนตกฝนหนาวฝนนอนห่มผ้าเข้าบ้านไหมลูก
No.
มันหนาวนะนี่
No.
มาช่วยป๊าป๊าก่อนหน่อย
Ich würde ab und zu schon Papa Lu.
อือฮึ
Down. What? What is down? Oh, this one go down what?
เอาไว้ก่อนลูกฝนสาดเดี๋ยวเปียก เอาพลาสติกคลุมไว้ก่อน อือฮึ
Uh, I cannot. We must have this out.
ป๊าป๊าจะเสร็จแล้วนี่เหลืออีกอันเดียวนี่ก็เสร็จแล้วนี่ เอาเอาเอา
Need right here. What?
Wo bist du, Alex?
Ja.
Hallo.
I
Hallo. Kuckuck.
don't want this, I don't want this.
Aha. Ich. Perfect. อืม Super super Papa เอานอนห่มผ้า ก็ได้ประมาณนี้นะคะเบิ่งฝนตกอากาศหนาวมาก เพิ่นจัดมุมของเพิ่นเอง ไม่ให้มาม่ายุ่ง โอเคมาม่าขอนอนตรงนี้หน่อยนะ ยิมมาม่าห่มผ้า
Du, Papa.
โอเคไหม โอเค super cool Papa โอเค
Hallo.
นี่ก็ห่มผ้าผ้าผืนใหญ่มากเช้า
Hallo.
อืม cool ทีนี้เวลาตอน ตอนเช้าเราก็จะมานั่งดื่มกาแฟ
Oh, oh, oh.
อ่านหนังสือ รับแดด แสงแดดยามเช้า รับวิตามินดี โอเค super เนี่ยอืมมา ม่ามีหมอนด้วยหมอนสวยเช้า
Du, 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 du.
เช้ามาม่ามี หมอนสวย
Oh, oh, oh.
หมอนสวย
Du.
เดี๋ยวประมาณนี้แหละนะคะ เดี๋ยวรอให้ค่ำก่อนนะคะเขาจะลองจุดเทียนจุดหยางเบิ่งเนาะประมาณนี้เนาะแต่ว่าไอ้ที่เอามาแขวนอ่ะ คือเขาต้องรอไปซื้อซื้อสกรูยาวๆมาใส่นะคะ เดี๋ยวรอค่อยๆจัดตกแต่งไปนะคะ
Oh, oh.